สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนทางท้ายเขื่อนก็สิเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าเพิ่นปล่อยน้ำออกมาก็สิไหลออกมาช่องนี้ครับ โอ้ ทางนี้ก็เป็นป่า ป่าไม้นานาพันธุ์ครับ โอ้ ครับ อือหือ ทางเข้าเขื่อนของอำเภอพังโคนกะ อ่า อยู่ถนนอำเภอพังโคนไปวาริชภูมิเด้อพี่น้องเด้อ ห่างจากอำเภอพังโคนมาประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรครับ ก็จะมีป้ายบอกเนาะ อ่าจากถนนนี้เข้าไปก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรครับผมก็ถึงอ่า ปากเขื่อนหรือว่าสำนักงานเขื่อนเนาะ อ่าส่วนทางนี้ก็ ช่างโรจน์ก็กลับมา ทางในเมืองอำเภอพังโคนครับ นี่ก็โอ้ตึกรามบ้านช่องก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็โอ้รู้สึกว่าเพิ่นกำลังจะพัฒนาหรือว่าขยายถนนหนทางครับ นี่ครับทั้งสองฝั่ง เพิ่นก็จะขยายกำลังทุบกำลังขุดครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับเนาะ ร้านค้าไก่ย่างส้มตำไก่ย่างพังโคนนะครับเด้อ นี่ครับ โอ้มีหลายร้านตัวละครับ ปาโถ เป็นนะครับ โอ้ร้านอีเบะก็มี <laughs> โอ้ ไก่ย่างส้มตำไก่ย่างที่ขึ้นชื่อแห่งเมืองพังโคนนะครับเด้อ ก็สิอยู่บริเวณนี้นะครับเนาะ ครับ เลยสี่แยกมามุ่งหน้า ไปทางด้านทิศตะวันตกก็จะไปทาง จังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะ อ่า ก็ ช่างโรจน์ก็จะไปห่างอีกห่างหนึ่งครับ หลังจากที่ไปห่างโกบอนเฮาส์แล้ว ไม่มีอุปกรณ์ที่ต้องการ ก็จะไปอีกห่างห่างหนึ่งครับ ซึ่งห่างห่างนี้ก็มีชื่อว่า ห้างโฮมฮับครับพี่น้อง โฮมฮับนี่ก็ เพิ่นก็สิอยู่เลย สี่แยกออกจากตัวเมืองอำเภอมาประมาณสองกิโลนะครับเนาะ อ่าถ้า เดินทางมาจาก สี่แยกพังโคนกะ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกก็จะอยู่ขวามือเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาจาก สว่างอำเภอสว่างแดนดินก็จะอยู่ซ้ายมือครับ นี่ครับผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นห้างบิ๊กซีนะครับเด้อ บิ๊กซีก็จะอยู่ซ้ายมือครับ บิ๊กซี ตรงมาอีก ตรงมาอีก บ่ไกลครับ เลยบิ๊กซีมาบ่ไกล เลยบิ๊กซีมาประมาณห้าร้อยเมตร ก็จะเป็นห้างโฮมฮับหรือว่าโฮมช็อปนะครับ นี่ครับ ห้างโฮมช็อปนี่ก็เป็นคลังสินค้าและวัสดุก่อสร้างที่ ที่ใหญ่ ในอำเภอพังโคนนะครับเนาะ อ่านี่ถึงแล้วก็เลยมานิดนึงก็ เพื่อมายูเทิร์นกลับครับผม ยูเทิร์นกลับ ประมาณ อ่าเกือบเกือบกิโลคือกันครับ สถานที่ยูเทิร์นกัน โอ้ อันนี้เป็นรถทัวร์ นครพนมเชียงรายเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ไปเชียงรายแล้วพนะเวิงเวิงเวิงครับ อันนี้ก็จะเป็นที่กลับรถหรือว่าที่ยูเทิร์นนะครับเนาะ เลยยูเทิร์นมากับบ่ไกลครับพี่น้อง อ่านี่ก็ถึงแล้วครับผม ยูเทิร์นมาประมาณ สามร้อยเมตรครับ ก็จะเป็นคลังสินค้า วัสดุก่อสร้าง โอ้ยิ่งใหญ่อลังการครับผม เกือบซ้ำๆโกบอนไปแล้วครับ นะครับ มีเมื่อ สินค้ามากมายครับ อือหือ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับการเดินทางมานี่ก็ช่างโรจน์ก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ก็ถือว่าบ่ไกลครับ อำเภอคำตะกร้าไปยัง อำเภอพังโคนก็ห้าสิบกิโลครับพี่น้อง ห้าสิบกิโลโดยประมาณเนาะ ก็ใช้เวลา เดินทางก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ กลับมาถึงบ้านก็ท้องฟ้าก็เป็น สลัวแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ คล้ายๆจะมีฝนครับมื้อแลงนี่โอ้ถ้ามีฝนนี่ก็ น่าจะหนักหนาสาหัสอยู่ครับ ครับ มืดครึม มาทั่วทุกบริเวณทั่วท้องพื้นที่เลยครับตอนนี้ โอ้ พายุนี่บ่ทันได้หมดเด้ครับพี่น้อง บ่ทันหมดง่ายครับ เบิ่งข่าวพยากรณ์ก็ได้ ปาโธ่ อีก สามสี่ มื้อพุ่นล่ะ อ่าจนฮอดวันที่เก้าว่าซั่นปาโธ่ ปานนั้นก็โอ้ บ่จักอันแนวสิเอ็ดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไปเฮ็ดงานทางนอกก็บ่ได้ครับเนื่องจากมีฝนเนาะ โอ้เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่ อ่าให้การติดตามรับชม พ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้า ในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ได้ดีมาตลอดสำหรับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ